สวัสดีครับ พามาแวะชมนาบัวครับพามาแวะชมนาบัว นาบัวอยู่ อำเภอบ้านไผ่ครับอยู่บ้านเม็งเพียครับ ผู้ใดอยากมาแวะชมก็แวะชมครับ เก็บดอกไปเมื่อวานนี่ครับ เมื่อนี้ก็กำลัง กำลังเป็นดอกขึ้นมา เก็บดอกอาทิตย์ละเทียครับ ทุกๆวันโกน วันโกนเขาก็เก็บขายขายวันโกนแล้วก็วันพระ ปลูกได้ ประมาณสองเดือนกว่าๆนี่แหละครับสองเดือนกว่าๆก็ ออกผลผลิตให้เราได้ เก็บแล้วครับเป็นรายได้เสริม รายได้เสริมอาทิตย์ละเทียครับอันนี้คือบัว บัวชัดครับบัวชัด ดอกใหญ่สวยงามครับ อันนี้คือบัวชัด อีกแปลงหนึ่งก็อาจอีกแปลงหนึ่งก็คือเป็นบัวฟักครับอันนั้นเก็บขายซุมือครับ อันนั้นก็เริ่มขายแล้ว เป็นรายได้ บัวฟักก็เป็นรายได้ประจำทุกมือ แต่บัวชัดก็เป็นรายได้ เป็นอาทิตย์ครับเก็บอาทิตย์ละเทีย เชิญแวะชมนะครับเด้อผู้ใดมีเวลาว่าง อยากมาชมนาบัวอยู่บ้านเม็งเพียครับ อำเภอบ้านไผ่ เอาปลูกหลายๆอย่างครับ บักพริกบักเขือบักทั่วบักบวบ หลายอย่างครับ เป็นโครงการโคกหนองนาครับ ต่อไปก็จะทำเป็น ฟาร์มสเตย์โฮมครับ มีที่พักมีที่ตกปลา มาเที่ยวได้ครับมีเรือให้นั่งเล่นครับ